สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงาน ปืนยกยิงนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ 26 หรือ 27 กระบอกนะครับ ก็มีทั้งไม้ประดู่ ไม้สักไม้ กระพี้เขาควายนะครับ ชุดนี้ กระบอกแรก ตัวนี้ก็จะเป็น รางปืนศูนย์นะครับใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock นะครับเป็นปีก roller ยังไม่ได้ใส่ชุดขา roller ยังไม่ได้ใส่ยางไม่ได้ใส่สายนะครับชุดนี้ เดี๋ยวว่าใส่ให้นะครับ กระบอกที่สองเป็น ไม้สักนะครับที่สองที่สามนะครับเป็นไม้สัก นอกนั้นแดงๆก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ก็เป็นไม้มะลิดนะครับเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ไม้มะลิดอยู่มีอยู่หนึ่งกระบอกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ราคายกยิงท้ายไม้ประดู่นะครับจะอยู่ที่ 2,600 ถ้าเป็นไม้กระพี้เขาควาย จะอยู่ที่ 3,000 นะครับ มีค่าส่ง100 บาทนะครับเป็นงานสั่งจองคิวตอนนี้ก็ไม่ยาวแล้วนะครับ ประมาณ 10-15 วันประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ สนใจช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 นะครับ ID line @929wgrrm นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับก็โทรแจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จัดการแพ็คส่งให้นะครับ ความยาวของรางก็เลือกได้นะครับต้องการยาวเท่าไหร่สั่งมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดรางก็เลือกได้นะครับราคาเท่ากันหมดนะครับความยาวตั้งแต่1 เมตรจนถึง1.40 เมตรนะครับ ราคาพร้อมยิง ไม้ประดู่กับไม้สักจะอยู่ที่ 2,600 นะครับ ชุดรางคิวชุดรางน่าจะเป็นวันพฤหัสนะครับ จะส่งให้นะครับวันนี้เป็นคิวส่งงานยกยิงก่อนนะครับ สนใจลองทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ชุดนี้มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงแถมลูกดอกให้3ลูกนะครับ ราคา 2,600 จะเป็นปีก roller ล้อฝังลูกปืนนะครับ ความยาวของปีกเลือกได้นะครับมีตั้งแต่30 35 40 45 50 เซนนะครับ ต้องการเท่าไหร่สั่งมาได้ กระบอกนี้ลูกค้าสั่งเซาะร่อง red dot ให้นะครับเซาะให้ฟรีนะครับไม่คิดเพิ่ม นี่นะครับ เป็นไม้ประดู่บ้านเก่านะครับชุดนี้ ทำสีด้านนะครับชุดนี้นะครับ ถ้าสีเงามันจะไม่เห็นลายนะครับสีด้านจะเห็นลายชัดนะครับ นี่นะครับ กระบอกนี้ก็เป็น นี่นะครับใส่ศูนย์หน้าหลัง auto lock นะครับ นี่นะครับ นั่นก็เป็นศูนย์หน้านะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ เพิ่มอีก700นะครับราคาปืนอยู่ที่ 2,600 ศูนย์หน้าหลัง auto lock เพิ่มอีก700 บาทนะครับก็จะเป็น 3,300 นะครับค่าส่ง100นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จัดการส่งให้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรอีกทีนึงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ